เนื่องในโอกาสการเข้าสู่เทศกาลคริสต์มาสแบบนี้ topic การ์ตูนที่ผมจะหยิบเอามาเล่ามันก็ต้องเกี่ยวกับวันคริสต์มาสอย่างแน่นอนครับ คือมันมีบทความจากเว็บไซต์ต่างประเทศบทความหนึ่งเขาได้มีการจัดอันดับการ์ตูนคริสต์มาสที่ดีที่สุดตลอดกาลขึ้นมา โดยจะมีด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบห้า อันดับครับ ไล่ไปเลยตั้งแต่อันดับที่ ยี่สิบห้า ไปจนถึงอันดับหนึ่ง ผมก็เลยรู้สึกว่ามันน่าสนใจดี เลยอยากจะหยิบเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆรู้จักกันสักหน่อยครับ เพราะการ์ตูนบางเรื่องเนี่ยมันก็เก่าแบบสุดๆ หรือบางเรื่องก็หาดูยากมากๆ บางเรื่องเนี่ยผมเพิ่งมารู้จักตอนหาข้อมูลนี่แหละครับว่าเฮ้ยมันมีการ์ตูนคริสต์มาสแบบนี้อยู่ด้วยเหรอวะเนี่ย ซึ่งพอ topic ของคลิปนี้มันคือการชิงความเป็นอันดับหนึ่ง ผมก็เลยวาดปกคลิปให้เป็นการแย่งชิงตุ๊กตาหิมะทองคำกัน ระหว่างตัวละครจากหนังคริสต์มาสชื่อดัง คือตอนแรกเนี่ยจะวาดให้มันแย่งกันดุเดือดกว่านี้ครับ แต่ว่าต้องรีบวาดเพราะว่ากลัวทำคลิปไม่ทัน เลยวาดท่า pose แบบง่ายๆแทน ฉะนั้นมาไล่ดูกันดีกว่าครับว่าแอนิเมชันทั้ง ยี่สิบห้า เรื่องนี้มีเรื่องอะไรกันบ้าง แล้วเรื่องไหนคืออันดับที่หนึ่ง ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยเคยดูมามากกว่า สิบห้า เรื่องจากใน list ทั้งหมดนี้นะ ผมจะขอคารวะคุณแบบซูฮกเลยว่าคุณแม่งสุดยอดจริงๆ โดยการจัดอันดับการ์ตูนคริสต์มาสทั้ง ยี่สิบห้า เรื่องนี้ จะอิงคะแนนตามเว็บไซต์ ไอ เอ็ม ดี บี และความคิดเห็นของเจ้าของบทความอย่างคุณแซคแกสนะครับ อันดับที่ ยี่สิบห้า How the Toy Saved Christmas ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เรื่องนี้มาด้วยเรตติ้งที่ หกจุดห้า เต็ม สิบ ดาวครับ เป็นเรื่องราวของเหล่าของเล่นที่ถูกวายร้ายอย่างมิสเตอร์กิม ตาแก่จอมโลภผู้พยายามวางแผนนำของเล่นทั้งหมดในร้านของคนอื่น ไปขายกินกำไรให้ได้มากที่สุด นั่นจึงทำให้เหล่าของเล่นลุกขึ้นมาต่อต้าน และพยายามพาตัวพวกเขาเองไปสู่มือของเด็กๆที่คู่ควรกับของเล่นชิ้นนั้น เรื่องนี้เนี่ยมาในแนวของแบบอารมณ์ Toy Story เลยครับ ตุ๊กตามีชีวิตขึ้นมา อันดับที่ ยี่สิบสี่ The Polar Express ในปี สองพันสี่ เรื่องนี้มาด้วยเรตติ้ง หกจุดหก เต็ม สิบ ดาวครับ เรื่องราวของเด็กชายคนหนึ่งที่ไม่เชื่อในเรื่องซานต้าและวันคริสต์มาส แต่แล้วคืนหนึ่งก่อนวันคริสต์มาสก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นครับ เพราะจู่ๆก็มีรถไฟสีดำทมิฬคันใหญ่มาจอดหน้าบ้านของเด็กชาย พร้อมกับพนักงานต้อนรับที่เชิญชวนให้เขาขึ้นไปยังรถไฟคันนั้นด้วย และนั่นได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่อัศจรรย์ที่อาจเปลี่ยนศรัทธาของเด็กชายที่มีต่อวันคริสต์มาสไปตลอดกาล เรื่องนี้เนี่ยสามารถดูได้บนแพลตฟอร์ม Max นะครับ อันดับที่ ยี่สิบสาม Winnie the Pooh A Very Merry Pooh Years ในปี สองพันสอง เรื่องนี้มาด้วยเรตติ้ง หกจุดหก เต็ม สิบ ดาวครับ เรื่องราวการเตรียมความพร้อมก่อนวันคริสต์มาสของหมีภูและผองเพื่อน ที่เรียกได้ว่าวุ่นวายกันสุดๆไปเลย ซึ่งงานนี้หมีภูต้องเตรียมพร้อมทั้งปาร์ตี้แต่งต้นคริสต์มาสและการแลกเปลี่ยนของขวัญในช่วงเทศกาลเลยละครับ เรื่องนี้สามารถดูได้บน Disney Plus นะครับ มีภาคไทยด้วย อันดับที่ ยี่สิบสอง Disney A Christmas Carol ในปี สองพันเก้า เรื่องนี้มาด้วยเรตติ้ง ห หกจุดแปด เต็ม สิบ ดาวครับ เรื่องราวของชายแก่จอมตระหนี่นามว่าสครูชผู้เกลียดวันคริสต์มาสเข้าไส้ แต่แล้ววันหนึ่งครับ เมื่อเขาได้พบเจอเข้ากับวิญญาณทั้ง สาม ตน ที่พาเขาเดินทางไปยังอดีต ปัจจุบันและอนาคต ซึ่งการเดินทางไปกับวิญญาณทั้ง สาม ตนนี้เองครับ มันทำให้สครูชตระหนักถึงบางสิ่งบางอย่าง และนั่นได้เปลี่ยนเส้นทางชีวิตของตาแก่จอมตระหนี่ผู้นี้ไปตลอดกาล เรื่องนี้สามารถดูได้บน Disney Plus เหมือนกันครับ มีพากย์ไทยด้วย อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด Mickey Once Upon a Time a Christmas ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เรื่องนี้มาด้วยเรตติ้ง เจ็ด เต็ม สิบ ดาวครับ เป็นเรื่องราวการเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสของเหล่าตัวละครสุดคลาสสิกของดิสนีย์ เรียกได้ว่ามากันทั้งครอบครัว ภาคนี้เราจะได้ดูวันหยุดสุดหรรษาของครอบครัวโดนัลด์ดัก กูฟี่ และมิกกี้เมาส์ ปัจจุบันสามารถดูได้บน Disney Plus นะครับ อันดับที่ ยี่สิบ Yogi First Christmas ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เรื่องนี้มาด้วยเรตติ้ง เจ็ดจุดหนึ่ง เต็ม สิบ ดาวครับ เป็นเรื่องราวของเจ้าหมีโยกิแบร์และบูบู ที่ตื่นขึ้นมาจากการจำศีลเพื่อมาทำกิจกรรมฉลองวันคริสต์มาสกับเพื่อนๆของเขา แต่ทว่ากลับถูกวายร้ายสองคนพยายามทำลายความสุขในวันหยุดของพวกเขาซะอย่างนั้นครับ อันดับที่ สิบเก้า Arthur Christmas ในปี สองพันสิบเอ็ด เรื่องนี้มาด้วยเรตติ้ง เจ็ดจุดหนึ่ง เต็ม สิบ ดาวครับ เป็นผลงานแอนิเมชันที่ผลิตจากสตูดิโอเดียวกับสตูดิโอที่สร้าง Wallace and Gromit และ Chicken Run เลย เรื่องนี้ว่าด้วยเรื่องราวของอาเธอร์ลูกชายคนสุดท้ายของซานต้าที่ต้องออกปฏิบัติภารกิจสุดหินเพื่อส่งของขวัญชิ้นสุดท้าย ให้ถึงมือเด็กคนหนึ่งที่พลาดยังไม่ได้รับของขวัญ ในขณะที่เด็กกว่าร้อยล้านคนเนี่ยได้รับของขวัญไปแล้ว งานนี้อาเธอร์ต้องส่งของขวัญชิ้นสุดท้ายให้ทันก่อนเช้าวันคริสต์มาสให้ได้ครับ อันดับที่ สิบแปด Annabelle Wish ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เรื่องนี้มาด้วยเรตติ้ง เจ็ดจุดสอง เต็ม สิบ ดาวครับ เป็นเรื่องราวของมิตรภาพระหว่างเด็กชายใบ้นามว่าบิลลี่ และลูกวัวที่มีชื่อว่าแอนนาเบล อยู่มาวันหนึ่งซานต้าก็ได้มาที่คอกของเหล่าสรรพสัตว์ครับ แล้วก็ทำให้เหล่าสรรพสัตว์เหล่านั้นเนี่ยสามารถพูดได้ และนั่นได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นการผจญภัยของเด็กชายใบ้และวัวพูดได้ ซึ่งจะทำให้พวกเขาเนี่ยได้เรียนรู้ถึงความรักและการเสียสละเพื่อคนอื่นครับ อันดับที่ สิบเจ็ด Rise of the Guardian ในปี สองพันสิบสอง เรื่องนี้มาด้วยเรตติ้ง เจ็ดจุดสอง เต็ม สิบ ดาวครับ เรื่องราวของเทพผู้พิทักษ์นามว่าแจ็คฟอร์ดผู้มีพลังในการควบคุมความเย็น ต้องมาร่วมมือกับเหล่าเทพผู้พิทักษ์ทั้ง สี่ นั่นก็คือ North Santa Claus กระต่ายอีสเตอร์ Tooth Fairy และแซนแมน เพื่อปกป้องความฝันและความเชื่อของเด็กทั่วโลก จากวายร้ายนามว่าบูกี้แมนที่พยายามเปลี่ยนฝันดีของเด็กๆให้กลายเป็นฝันร้าย อันดับที่ สิบหก The Life and Adventure of Santa Claus ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เรื่องนี้มาด้วยเรตติ้ง เจ็ดจุดสาม เต็ม สิบ ดาวครับ เป็นการ์ตูน stop motion ที่ว่าด้วยเรื่องราวของเด็กทารกนามว่าซานตาคลอสที่ถูกเลี้ยงดูโดยสิงโตและนางฟ้าครับ วันหนึ่งเมื่อซานตาคลอสโตเป็นผู้ใหญ่ เขาจึงอยากจะสร้างของเล่นและมอบให้กับเหล่าเด็กๆ แต่ทว่าราชาปีศาจอากัวผู้ชั่วร้ายไม่อยากให้เด็กๆมีความสุข พวกมันจึงพยายามขัดขวาง และนั่นได้ก่อกำเนิดเป็นสงครามที่ยิ่งใหญ่ คือเรื่องนี้เนี่ยมันจะให้อารมณ์หนังคริสต์มาสที่มาในธีมของ The Lord of the Ring เลยแหละครับ มีภูตมีผี มีปีศาจ มีพ่อมด มีมังกรต่อสู้ห้ำหั่นกันแบบบันเทิงมากๆ อันดับที่ สิบห้า Frosty the Snowman ในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยหกสิบเก้า เรื่องนี้มาด้วยเรตติ้ง เจ็ดจุดสาม เต็ม สิบ ดาวครับ เป็นเรื่องราวของเจ้ามนุษย์หิมะฟอสตี้ที่จู่ๆมันก็สามารถมีชีวิตขึ้นมาได้ครับ หลังจากที่มันได้สวมใส่หมวกของนักมายากล แต่ทว่าเจ้ามนุษย์หิมะฟอสตี้ก็ไม่สามารถมีชีวิตไปได้ตลอดกาล มันจึงต้องหาทางทำให้ตัวเองเนี่ยไม่ละลายครับ และนั่นได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นการผจญภัยของเจ้ามนุษย์หิมะพูดได้นั่นเอง อันดับที่ สิบสี่ ครับ Father Christmas ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เรื่องนี้มาด้วยเรตติ้ง เจ็ดจุดสี่ เต็ม สิบ ดาวครับ เป็นการ์ตูนคริสต์มาสที่มาในลายเส้นที่แปลกตามาก เหมือนหลุดออกมาจากหนังสือการ์ตูนยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เลยล่ะครับ แต่ลายเส้นเนี่ยมันคือเนี้ยบมากๆครับ งานแอนิเมชันสวยสุดๆ เป็นเรื่องราวของคุณลุงซานต้าที่ออกทริปไปเที่ยวพักผ่อนแบบสุดเหวี่ยงทั่วโลก หลังจากที่เขาทำภารกิจส่งของขวัญในวันคริสต์มาสเสร็จแล้ว ไหนๆทำงานมาเหนื่อยเนี่ยขอเที่ยวให้หนำใจซะหน่อย อันดับที่ สิบสาม Mister Magoo Christmas Carol ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง เรื่องนี้มาด้วยเรตติ้ง เจ็ดจุดหก เต็ม สิบ ดาวครับ เป็นแอนิเมชันเพลงที่ว่าด้วยเรื่องราวของนักธุรกิจจอมตระหนี่นามว่าสครูจที่สำนึกในความเห็นแก่ตัวของตัวเองหลังจากได้เจอผีวันคริสต์มาส สุดท้ายเขาจึงได้เริ่มต้นที่จะเห็นใจและช่วยเหลือผู้อื่น เรื่องนี้เนี่ยมีการร้องเพลงแบบเบิ่มเบิ่มไปเลยละครับ อันดับที่ สิบสอง The Small One ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เรื่องนี้มาด้วยเรตติ้ง เจ็ดจุดหก เต็ม สิบ ดาวครับ เป็นเรื่องราวของหนุ่มน้อยจิตใจดีและลาแก่เพื่อนรักของเขา วันหนึ่งหนุ่มน้อยเนี่ยถูกสั่งให้ต้องนำลาของเขาเนี่ยไปขายครับ เพราะว่ามันเริ่มแบกของช่วยงานไม่ไหวแล้ว นั่นจึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นการตามหาเจ้าของใหม่ ที่คู่ควรให้กับเจ้าลาแก่เพื่อนรักตัวนี้ นี่น่าจะเป็นแอนิเมชันน้ำดีของดิสนีย์ที่ถูกมองข้ามสุดๆเลยล่ะครับ คือผมเพิ่งมารู้ว่ามันมีแอนิเมชันเรื่องนี้อยู่ก็ตอนหาข้อมูลนี่แหละ ถือว่าเป็นแอนิเมชันครอบครัวที่น่ารักและให้แง่คิดสอนใจได้ดีมากๆเลยล่ะครับ อันดับที่ สิบเอ็ด A Christmas Carol ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เรื่องนี้มาด้วยเรตติ้ง เจ็ดจุดหก เต็ม สิบ ดาวครับ จริงๆแล้วเนี่ย A Christmas Carol มันมีการนำมาดัดแปลงหลายครั้งแล้วล่ะครับ ทั้งแบบฉบับคนแสดงแล้วก็แบบฉบับการ์ตูนแอนิเมชัน ถ้าสมัยใหม่หน่อยที่คนน่าจะคุ้นเคยก็น่าจะเป็นเวอร์ชั่นของดิสนีย์ครับ ที่มาเป็นหนังแอนิเมชัน ซี จี ทั้งเรื่องเลยนั่นแหละ หรืออย่างของ Netflix เองก็มีการหยิบเอามาสร้างเป็นการ์ตูนของตัวเองด้วยนะครับ แต่ถ้าถามว่า A Christmas Carol ฉบับแอนิเมชันเนี่ยฉบับไหนดีที่สุด เขาว่ามันก็ต้องเป็น A Christmas Carol สุดคลาสสิกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นี่แหละครับ แถมเรื่องนี้ยังไปชนะรางวัลออสการ์สาขา Best Short มาด้วยนะครับ อันดับที่ สิบ Santa Claus is Coming to Town ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เรื่องนี้มาด้วยเรตติ้ง เจ็ดจุดเจ็ด เต็ม สิบ ดาวครับ เป็นการ์ตูน stop motion ที่ว่าด้วยเรื่องราวของเด็กชายนามว่าคริสที่ถูกครอบครัวคริงเกิลรับมาเลี้ยงตั้งแต่ยังเป็นทารก โดยครอบครัวคริงเกิลมีอาชีพเป็นช่างทำของเล่นครับ และมีความใฝ่ฝันอยากจะนำของเล่นที่ทำเนี่ยไปแจกให้กับเด็กๆในเมืองซอมเบอร์ทาวน์นั่นจึงกลายเป็นความต้องการของเด็กชายคริสด้วยเช่นกัน แต่ทว่ามันก็ไม่ง่ายเช่นนั้นครับ เพราะว่ามีพ่อมดชั่วร้ายพยายามขัดขวางพวกเขาอยู่นั่นเอง อันดับที่ เก้า The Year Without a Santa Claus ในปี หนึ่งพันเเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เรื่องนี้มาด้วยเรตติ้ง เจ็ดจุดเจ็ด เต็ม สิบ ดาวครับ เป็นเรื่องราวความวุ่นวายของซานตาคลอสครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าวันหนึ่งเนี่ยซานต้าอยากจะลาพักร้อน หนึ่ง ปี และไม่ออกไปแจกของขวัญให้กับเด็กๆในวันคริสต์มาสอีฟเรียกได้ว่าเกิดความปั่นป่วนกันเต็มไปหมดเลยละครับ สุดท้ายแล้วเรื่องราวมันจะจบลงอย่างไรใครสนใจก็ลองไปหามาดูนะครับ อันดับที่ แปด Tokyo Godfather ในปี สองพันสาม เรื่องนี้มาด้วยเรตติ้ง เจ็ดจุดแปด เต็ม สิบ ดาวครับ ถึงจะเป็นภาพยนตร์อนิเมะที่เก่ากว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ แต่บอกเลยว่าเนื้อเรื่องเนี่ยไม่ว่าดูยุคไหนก็ยังประทับใจได้เหมือนเดิม เป็นอีกหนึ่งผลงานการ์ตูน masterpiece ที่จะมอบประสบการณ์การดูภาพยนตร์ในวันคริสต์มาสที่ไม่เหมือนกับผลงานเรื่องไหนๆเลยละครับ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อกระเทยเฒ่าร่างยักษ์ คนจรจัดติดเหล้าและเด็กหนีออกจากบ้านต้องมาร่วมมือกัน เพื่อพาเด็กทารกที่พบโดยบังเอิญกลับไปหาพ่อแม่ที่แท้จริงของเขาในคืนวันคริสต์มาสอีฟที่เหน็บหนาว อันดับที่ เจ็ด The Nightmare Before Christmas ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เรื่องนี้มาด้วยเรตติ้ง เจ็ดจุดเก้า เต็ม สิบ ดาวครับ ผลงานการ์ตูน Stop Motion ขึ้นหิ้งของผู้กำกับสุดติสทิมเบอร์ตันที่ไปคว้ารางวัลมาหลายเวทีเช่นกัน โดยเรื่องนี้จะว่าด้วยเรื่องราวของผีโครงกระดูกนามว่าแจ็คที่วันหนึ่งเนี่ยเขาได้ไปเห็นความสวยงามและความสนุกสนานแสนอัศจรรย์ในวันคริสต์มาสเขาจึงเกิดความต้องการที่อยากจะมีส่วนร่วมในเทศกาลคริสต์มาสครับแจ็คจึงได้จัดการไปจับซานตาคลอสเอาไว้ แล้วสวมรอยเป็นซานตาคลอสซะเอง เขาได้เริ่มแจกจ่ายของขวัญที่ตัวเองคิดว่ามันดีกับเด็กๆ แต่ทว่าของขวัญเหล่านั้นกลับทำให้วันคริสต์มาสเกิดความวุ่นวายขึ้นมาแทน เรื่องนี้สามารถดูได้บน Disney Plus นะครับ มีพากย์ไทย อันดับที่ หก Rudolph the Red-Nosed Reindeer ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องนี้ก็มาด้วยเรตติ้ง แปด เต็ม สิบ ดาวเช่นเดียวกันครับ เป็นการ์ตูน Stop Motion ที่ว่าด้วยเรื่องราวของเจ้ารูดอฟกวางเรนเดียร์ที่อาศัยอยู่ที่ขั้วโลกเหนือ โดยรูดอฟมีความฝันว่าเขาอยากจะเป็นกวางลากเลื่อนให้กับซานต้าแบบเดียวกับพ่อของเขาครับ แต่ด้วยความที่รูดอฟเนี่ยมีจมูกที่ผิดปกติกว่ากวางทั่วไป เพราะจมูกของเขาเนี่ยมันสีแดงทำให้เขาต้องฟันฝ่าอุปสรรคมากมายเพื่อพิสูจน์ตัวของเขาเองครับ อันดับที่ ห้า Mickey Christmas Carol ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม เรื่องนี้มาด้วยเรตติ้ง แปด เต็ม สิบ ดาวเช่นเดียวกัน เป็นการ์ตูนที่หยิบเอาตัวละคร iconic ของดิสนีย์มาสวมบทบาทเป็นตัวละครจากงานเขียนอย่าง A Christmas Carol ของชาลส์ ดิกเคนซึ่งถ้าใครเนี่ยมีความชื่นชอบในตัวละครคลาสสิกของดิสนีย์อยู่แล้ว ผมว่าคุณก็น่าจะ enjoy กับการ์ตูนเรื่องนี้ไม่ยากครับ อันดับที่ สี่ Klaus ในปี สองพันสิบเก้า เรื่องนี้เนี่ยมาด้วยเรตติ้ง แปดจุดหนึ่ง เต็ม สิบ ดาวครับ นี่คือแอนิเมชันคุณภาพที่ไปคว้ารางวัลมาหลายเวทีมากๆ รวมถึงเป็นหนึ่งในผู้เข้าชิงรางวัลออสการ์สาขาแอนิเมชันยอดเยี่ยมด้วย แถมสิ่งที่ว้าวที่สุดเลยก็คืองานภาพของการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยมันโคตรสวยงามและโดดเด่นมีเอกลักษณ์สุดๆไปเลยละครับ โดย Klaus จะว่าด้วยเรื่องราวของหนุ่มไปรษณีย์จอมขี้เกียจและคุณลุงช่างไม้คลาวส์ที่ชอบทำของเล่นไม้ ทั้งสองต้องมาร่วมมือกันเพื่อเปลี่ยนแปลงหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง ให้กลับมามีรอยยิ้มอีกครั้งในวันคริสต์มาส โดยหนังเรื่องนี้สามารถรับชมได้บน Netflix นะครับ อันดับที่ สาม The Snowman ในปี หนึ่งพันเเก้าร้อยแปดสิบสอง เรื่องนี้มาด้วยเรตติ้ง แปดจุดสอง เต็ม สิบ ดาวครับ เป็นแอนิเมชันที่มาในลายเส้นแปลกตาอีกแล้ว คือดูแล้วเหมือนลายเส้นการ์ตูนยุคคลาสสิกจากในหนังสือภาพเด็กเลยละครับ ทั้งสวยและมีเอกลักษณ์ โดย The Snowman เป็นเรื่องราวของหนุ่มน้อยคนหนึ่งที่ปั้นตุ๊กตาหิมะขึ้นมา แต่แล้วจู่ๆเจ้ามนุษย์หิมะก็เกิดมีชีวิตครับ และมันได้อุ้มพาเด็กชายออกผจญภัยไปยังดินแดนขั้วโลกเหนือ ณ สถานที่ที่ซานตาคลอสอาศัยอยู่ อันดับที่สอง A Charlie Brown Christmas ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า เรื่องนี้มาด้วยเรตติ้ง แปดจุดสาม เต็ม สิบ ดาวครับ A Charlie Brown Christmas เป็นการ์ตูนที่ออกอากาศเกือบทุกปีตั้งแต่มันเริ่มออกฉายครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า นับตั้งแต่นั้นมาเรื่องราวของชาลีบราวน์จึงเป็นเหมือนสิ่งที่ฝังแน่นอยู่ในวัฒนธรรมของชาวอเมริกาเหนือ เวลามีการเฉลิมฉลองก็มักจะมีการหยิบเอาการ์ตูนเรื่องนี้มาฉายซ้ำไปซ้ำมาไม่มีเบื่อ ดังนั้นอย่าได้แปลกใจครับว่าทำไมตัวละครอย่างชาลีบราวน์สนูปี้และตัวละครอื่นๆในแก๊งพีนัทจะมีความสำคัญกับเทศกาลคริสต์มาสไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าตัวละครอย่างตาแก่สครูชและกวางจมูกแดงรูดอฟเลย ฉะนั้นใครสนใจก็มาร่วมตามหาความหมายของวันคริสต์มาสกับเจ้าหนูชาลีบราวน์กันได้นะครับ เรื่องนี้นี่มีให้ดูบน Apple นะครับ เอาละครับ ในที่สุดอันดับที่ หนึ่ง How the Grinch Stole Christmas ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก เรื่องนี้มาด้วยเรตติ้ง แปดจุดสาม เต็ม สิบ ดาวครับ นี่น่าจะเป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับ The Grinch ที่เก่าที่สุดแล้วละครับ เพราะว่ามันมีการหยิบเอามาดัดแปลงเป็นหลายเวอร์ชั่นมากๆ เยอะจริงๆ แถมสิ่งที่เจ๋งมากๆเลยสำหรับแอนิเมชัน The Grinch ภาคนี้ก็คือ มันเป็นแอนิเมชันที่ได้นักเขียนการ์ตูน The Grinch ต้นฉบับเนี่ยมาเป็นคนเขียนบทให้ครับ เพื่อนๆทราบหรือเปล่าครับว่าในสมัยที่หนังสือเรื่อง How the Grinch Stole Christmas มันตีพิมพ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั้น ตัวละครปีศาจตัวสีเขียวตัวนี้เนี่ยมันได้รับความนิยมแบบสุดๆเลยนะ เรื่องราวของวายร้ายตัวเขียวที่พยายามทำลายวันคริสต์มาส แต่สุดท้ายแล้วก็เกิดกลับใจกลายเป็นคนดี เพราะตระหนักถึงบางสิ่งบางอย่าง เรียกได้ว่าสำหรับคนอ่านในตอนนั้นแล้ว ตอนจบแบบนี้มันเป็นตอนจบที่ไม่คาดฝันจริงๆครับ ซึ่งมันได้สร้างความประทับใจให้กับคนอ่านอยู่ไม่น้อยเลย ซึ่งพอ The Grinch มันถูกสร้างออกมาเป็นแอนิเมชันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก มันก็ได้รับคำชื่นชมอีก ฉะนั้นไม่แปลกใจที่ผลงานฉบับปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ฉบับนี้ มันจะถูกยกย่องจนข้ามกาลเวลามาถึงปัจจุบัน ต่อให้มีการหยิบเอามาสร้างใหม่กี่ครั้ง ยังไงเวอร์ชันปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก มันก็ยังเป็นที่สุดอยู่ดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการ์ตูนคริสต์มาสทั้ง ยี่สิบห้า เรื่อง ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยจากการจัดอันดับทั้ง ยี่สิบห้า เรื่องนี้ มันก็ไม่ได้การันตีหรือสามารถวัดได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะครับว่าเรื่องไหนควรจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุด เพราะมันขึ้นอยู่กับจริตของคนดูและยุคสมัยที่หนังแต่ละเรื่องเนี่ยมันฉายด้วย เช่น How the Grinch Stole Christmas ที่ฉายตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ถ้าเป็นคนในยุคสมัยนั้นดูเนี่ยเขาก็อาจจะให้คะแนนการ์ตูนเรื่องนี้สูง แต่ถ้าเป็นคนในยุคสมัยปัจจุบันอย่างเราๆเนี่ยเราก็อาจจะให้คะแนนเรื่องนี้แตกต่างออกไปก็ได้ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีการ์ตูนคริสต์มาสอันดับหนึ่งในดวงใจเป็นเรื่องอะไร พิมพ์บอกผมใต้คอมเมนต์หน่อยสิครับ คลิปหน้าผมจะเอาเรื่องราวอะไรมาบอกเล่าให้เพื่อนๆฟังอีก ก็ฝากเพื่อนคอยติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องเอาไว้ด้วย เพราะแค่เพื่อนๆกดไลค์มันก็ถือเป็นกำลังใจชั้นดีให้กับผมแล้วล่ะครับ